สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองนะคะ เนื่องจากว่ามีคนถามมาว่านิยายไม่มีตัวละครนำได้ไหม คุณตอบสิลูกศิษย์เนี่ยตอบสิได้ไม่ได้ตอบมา <laughs> เอ่อพอพูดว่าเฮ้ยเฮ้ยนิยายไม่มีตัวละครนำเราก็จะเริ่มคิดแล้วใครเดินเรื่องวะ อ่า ฟังดีๆนะ ตัวละครนำมีหลายแบบ แต่ถ้าไม่มีตัวละครนำเลยมันจะเงงมากถูกไหมเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของใครวะ อ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของใครไม่รู้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของใครไม่รู้ แล้วเป้าประสงค์คืออะไรในเมื่อคุณไม่รู้ว่าตัวละครนำคือใคร แล้วเป้าประสงค์คุณจะไปรู้ไงเป้าหมายอ่ะมันต้องเป็นเป้าหมายของตัวละครนำที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาถูกปะใช่ปะ ทีนี้ มีอย่างนี้ด้วย คือเอ่อเอางี้นะเผื่อลูกศิษย์ใหม่ยังไม่เคยฟังมาก่อนเผื่อเจอคลิปนี้คลิปแรกใดๆแล้วแต่ครูอธิบายแต่พื้นฐานเลยแล้วกันว่า ตัวละครนำนะคะก็คือก็คือเวลาที่เราเขียนนิยายให้เราถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของใคร อ่ะให้เราตั้งคำถามนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของใครสมมุติว่ามีพระเอกกับนางเอก ถ้าคุณดูทรงแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระเอกอีนางเอกเป็นคนที่พระเอกไปรัก ตัวพระเอกเรียกว่า protagonist หรือตัวละครนำ ตัวตัวที่ตัวรักอะตัวที่พระเอกไปรัก love interest เนี่ยเรียกว่าตัวรัก เขาไม่ได้เป็นตัวละครนำเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเขาเขาเป็นคนที่ใช้ความรักในการขับเคลื่อนการกระทำของตัวละครนำโอเคไหมคนนี้เรียกว่า love interest หรือว่าตัวรัก มีลูกศิษย์ครูน่ารักมากเลยลูกศิษย์ครูเรียกว่าตัวคนรักเออเฮ้ยทำไมฉันคิดคำนี้ไม่ออกแต่แรกวะฉันเรียกตัวรัก <laughs> จริงๆใช้คำว่าตัวคนรักนะน่าจะเข้าใจง่ายกว่าอ่ะไม่เป็นไรครูใช้คำว่าตัวรักมาแล้วอะก็ตัวรักต่อไปแล้วกันนะคะ มันมีอย่างนี้ อันนี้อันนี้ลูกศิษย์ครูเล่าให้ฟัง ว่าเขาไปเจอเรื่องเรื่องหนึ่งนะ มันเป็นอย่างนี้ว่ามีคนคนหนึ่ง เดินเข้าไปในป่าจะป่าผีป่าปีศาจอะไรนี่แหละ ตัวละครนำคือตัวที่คนอ่านผูกพันกับเขามากที่สุดเพราะฉะนั้นคนอ่านตามไอ้คนนี้จิตใจตามไอ้คนนี้แล้วนะไอเนี่ยเข้าป่า เข้าป่าไปสู้ปีศาจ ตาย พอตายปั๊บ แล้วก็มีคนอื่นมาทำหน้าที่เป็นตัวละครนำแทน คนอ่านอ่ะมันต้องมันต้องเปลี่ยนอ่ะมันต้องเปลี่ยนความรู้สึกแล้วว่าความรู้สึกอะอะไรวะ คือมันได้เหรอถูกปะเพราะว่าคนอ่านผูกพันกับคนแรกไปแล้ว แล้วพอไอคนเนี้ยเดินเรื่องไปพักหนึ่งตายมีคนอื่นมาเดินเรื่องแทน คุณพระคุณเจ้าอย่างนี้ก็ได้เหรอเออลูกศิษย์ครูบอกเฮ้ยมันได้เหรอครูเนี่ย มันมันอกหักอ่ะ คนอ่านอาการของคนอ่านจะเหมือนอกหักอ่ะ ฉันรักไอ้ไอ้ไอเอเว้ยไปไปไปเอาตายคนอ่านผิดหวังผิดหวังพอตายแล้วแทนที่เรื่องจะจบเรื่องเดินต่อเอาคนอื่นมาเป็นตัวละครนำ แล้วยังไงอะ แล้วยังไงอะคนอ่านก็หลงรักคนที่สองตายอีก มีคนที่สามมาเดินเรื่องแทนคนอ่านอกหักสองครั้งอะ เฮ้ยเป็นฉันฉันเลิกอ่านเอาจริงเป็นฉันฉันเลิกอ่านในเวลาที่คุณจับตัวละครตัวหนึ่งเป็นตัวละครนำอะนะคุณจับตัวละครตัวหนึ่งเป็นตัวละครนำนะ แล้วตัวละครนำตัวนี้เดินทางไปผ่านเรื่องราวไปเรื่อยๆอ่ะ คนอ่านอุปสรรคเป้าหมายของตัวละครนำตัวเนี้ยคนอ่านจะแทบจะยึดเป็นสรณะเป็นเป้าหมายของฉันเองด้วยเลยนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งคุณสามารถทำให้ตัวละครนำตกต่ำได้นะเช่นสูญเสียพลังพิเศษ แล้วมีคนอื่นมาทำหน้าที่แทนแต่ไอหมอเนี่ยจะเด่นเกินหน้าพระเอกไม่ได้ แล้วไอ้คนที่ทำหน้าที่แทนเนี่ย สุดท้ายต้องปลดระวางมันแล้วเอาพระเอกกลับขึ้นมาเหมือนเดิมเขาเรียกว่าพิชิตอุปสรรค ตัวอุปสรรคของตัวละครนำเนี่ยอยู่ดีๆตกกระป๋องแล้วพลิกกลับมา
เป็นฮีโร่ได้อีก
อันนี้ดี โอเคไหมคนอ่านดีใจเพราะคนอ่านรักอินนี่ไปแล้วตัวละครนำตัวนี้ไปแล้วแต่ถ้าคุณให้มันตายแบบไร้เหตุผลที่สุดแล้วเอาคนอื่นมาแทนเงี้ยไม่ได้ คุณจะทำได้ต่อเมื่อ เออมันคนละเรื่องกันอะอย่างซีรีส์ปีศาจป่าอ้อยเนี่ย มันมีสี่ตอนตัวละครนำตัวแรกอะเป็นผู้หญิง แล้วตัวละครนำตัวเนี้ยคือแม่ของตัวละครนำตัวที่สองซึ่งมันเปลี่ยนเรื่องแล้วไงเรื่องมันจบแล้วสี่อันเนี้ยมันเป็นซีรีส์ต่อกันซึ่งมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะเออมันต่อกันสี่ตอนแต่ว่าแต่ละตอนมันเป็นเรื่องในตัวเองนึกออกไหมอีแม่ก็เป็นนางเอกในเรื่องที่หนึ่งพอเรื่องที่สองอีแม่ปลดระวางเพราะเพราะว่าไอ้ลูกมันโตแล้วไงลูกมันเนี่ยก็มาเป็นพระเอกในภาคที่สองซึ่งภาคที่สองกับสามครูใช้พระเอกคนเดียวกันนะคะแล้วก็ภาคที่สี่ภาคที่สี่เนี่ยมันมันเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งแต่มีความเกี่ยวเนื่องถ้าคุณอยากรู้เทคนิคก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่พระเอกสองคนเจอกันในนิยายยังไงอ่ะก็คืออีพระเอกภาคเนี้ยจะมาเจอกับพระเอกภาคเนี้ยแล้วจะเป็นยังไงได้ยังไงมันต้องสมศักดิ์ศรีแค่ไหนวะอย่างเงี้ยนะนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณทำเป็นเรื่องมันจบในตอนในตัวของมันเองอ่ะเพียงแต่มันมีความเกี่ยวเนื่องกันน่ะ อย่างเงี้ยพระเอกตัวละครนำเปลี่ยนตัวได้ถ้าเรื่องของคุณเป็นอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนตัวละครนำไปเรื่อยๆอ่ะคุณต้องเช็คว่าคุณทำมันเพราะอะไรถ้าคุณทำมันเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรอ่ะ หรือว่าคุณไม่ได้ร่างพล็อตมาดีๆอ่ะครูบอกเลยว่าคุณต้องรื้อใหม่ทั้งหมดมาเรียนซีรีส์การสร้างพล็อตของฉันก่อนนะคลิปฟรีในในยอด YouTube Facebook เนี่ยดูก่อนนะคะแล้วเอาไปทำ กับอีกแบบหนึ่งอันนี้ท่ายากเลยอันนี้จริงๆสอนในคลาสเลย เอ่อคลาส เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะนักเขียนมือทองปั้นตัวละครขั้นเทพครูสอนเอ่อตัวละครนำหนึ่งประเภทหนึ่ง เขาเรียกว่า false protagonist หรือว่าตัวละครนำหลอก เหมือนกับเรื่องเอ่อผัวผีเบื่อของครูเขาเรียกตัวละครนำหลอกและตัวละครนำหลอกเนี่ย ไม่ได้เกิดแบบไม่ได้เกิดเพราะว่าฉันฟลุกหรือว่าฉันไม่รู้จะเขียนอะไรแต่มันเกิดจากการวางพล็อตเป็นอย่างดี ที่จะเอาตัวหนึ่งมาเป็น red herring แต่เป็น red herring ในบทของคล้ายตัวละครนำคุณเข้าใจคำนี้ไหมเออเพราะว่าครูเคยพูดเรื่อง red herring แล้วตัวหลอกใช่ปะตัวตัวหลอกเนี่ยโดยมากตำแหน่งของมันจะเป็นอะไรล่ะจะเป็นตัวที่ใช้ในการคลายปมเช่นใครเป็นคนฆ่า แล้วก็ใส่ตัวหลอกเอ้ยใน A มั้งเอ้ยใน B มั้งอย่างเงี้ยนะคะแต่อันนี้มันเป็น red herring เป็นตัวหลอกที่อยู่ในตำแหน่งของตัวละครนำ เขาเรียกว่า false protagonist ตัวละครนำหลอก ตัวละครนำปลอมฉันก็ไม่รู้จะแปลภาษาไทยอะไรเอาอย่างนี้นะตัวละครนำหลอกแล้วกัน ซึ่ง ก็ไม่ได้สอนที่ไหนสอนใน เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่านั้นนะคะอันนี้พูดคร่าวๆให้ฟังก่อนนะแต่คุณต้องเช็คว่าคุณเช็ควิธีเช็คแล้วกันวิธีเช็คคุณบอกว่าถ้าอาการคุณเป็นเนี้ยคุณเปลี่ยนตัวละครนำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คุณต้องถามตัวเองว่าหนึ่งมันเกิดจากการวางพล็อตอย่างดีเยี่ยมแล้วหรือยัง สองมันเกิดมันเกิดการนำเสนอธีมที่ยอดเยี่ยมแล้วหรือยังเพราะว่าตัวละครนำหลอกอ่ะมันสร้างเพื่ออะไรวะอยู่ดีๆคุณไปหลอกให้คนผูกพันกับตัวละครอื่นทำไมอ่ะ มันเพื่ออะไรอ่ะมันเพื่อบรรลุธีมบรรลุสารที่ต้องการจะสื่อถูกไหมตัวพล็อตอ่ะตัวพล็อตเนี่ยมันส่งให้เกิดสารหรือว่ามันส่งให้เกิดธีมที่เราต้องการจะสื่อเท่านั้นนะคุณถึงจะทำได้ทีนี้ก็มีลูกศิษย์ฉัน inbox มาอีกเรื่องตัวละครนำนี่แหละ เขาบอกว่า เรื่องของเขาอะตัวโกงเป็นตัวละครนำ อันนี้คือ อย่างนี้นะตัวละครนำตัวละครนำคือตัวที่เดินเรื่องหลัก ตัวโกงคือตัวอุปสรรคคุณฟังดีๆนะตัวโกงถ้าใครอยากรู้รายละเอียดไปดูคลิปตัวโกงครูได้รวบรวมคำถามเกี่ยวกับตัวโกงแล้วตอบให้หมดแล้วอันนี้ครูพูดคร่าวๆนะ คืออย่างนี้ตัวละครนำมีเป้าหมาย แล้วตัวละครนำต้องพิชิตอุปสรรคเพื่อให้เป้าหมายสำเร็จถูกปะ แล้วตัวโกงคือใครตัวโกงคืออุปสรรคที่เป็นคน อุปสรรคที่เป็นคนคนที่เข้ามาขวางไอ้ตัวละครนำเขาถึงจะเรียกว่าตัวโกงจริงไหม ถ้าตัวโกงมันจะเป็นตัวละครนำได้ยังไง ถ้าคุณบอกว่าตัวโกงเป็นตัวละครนำตัวตัวโกงเป็นคนเดินเรื่องหลัก แสดงว่าคุณจะต้องทำพระเอกสายดำ พระเอกเลวอะคุณไปเช็คเรื่องของคุณเลยนะคนคนที่ถามคำถามนี้นะคะคุณไปเช็คดูเรื่องของคุณเลยนะ เรื่องของคุณมีพระเอกคนนึงและตัวโกงคนนึงแต่คุณเอาตัวโกงมาเด่นทับเกินพระเอกจริงไหม ถ้าจริงนิยายนี้ใช้ไม่ได้ค่ะถ้าคุณจับคนนี้เป็นพระเอกถ้าคุณจับคนนี้เป็นพระเอกนะ คุณต้องให้บทเขาคุณต้องทำให้เขาเด่นคุณไปดูคลิปเอ่อทำยังไงให้พระเอกเด่นอ่ะ เพราะว่าถ้าบทเขาหายเขาก็ไม่เด่นถูกปะถ้าเขาไม่กล้าพอเขาก็ไม่ใช่ฮีโร่ถ้าเขาไม่มีการพัฒนาก็ไม่ใช่ฮีโร่
แต่ถ้าเขา
ไร้คุณธรรมสิ้นดีเป็นพระเอกได้แต่เขาเรียกว่าพระเอกสายดำพระเอกสายดำเอ่อพระเอกสาย dark เนี่ย พระเอกสาย dark ต่างยังไงกับตัวโกง คุณไปเช็คดูเลยนะ พระเอกสาย dark ก็คือพระเอกที่ชั่ว แต่ ตัวโกงคือตัวที่ขวางพระเอกสมมุตินะ พระเอกเป็นโจร ชั่วช้าอำมหิตเลย แล้วตำรวจเป็นอุปสรรคที่ขวางพระเอก โดย position โดยโดยตำแหน่งของมันน่ะโดยตำแหน่งของตัวละครน่ะ โจรคือพระเอกเพราะเป็นตัวละครนำไอ้ตำรวจเป็นตัวโกงเพราะว่าเป็นตัวอุปสรรคของพระเอกเพราะฉะนั้นคุณไปเช็คเลยว่า คุณมีพระเอกกับตัวโกงแล้วตัวโกงเด่นทับเกินพระเอกไหมถ้าใช่ใช้ไม่ได้ต้องแก้ใหม่ยกเรื่องทำพล็อตใหม่สร้างบทใหม่หมดเลยนะคะแต่ถ้าคุณมีพระเอกแต่พระเอกเลวส่วนตัวโกงตัวอุปสรรคตัวเนี้ยดี อะอย่างเงี้ยได้ ได้ เพียงแต่ว่ามันมีเคล็ดลับของพระเอกสาย dark อยู่นะคะคุณเรียนละเอียดได้ในคลาส เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตอนนี้ยังเป็นราคาเดิมแต่ว่าปีนี้จะปรับขึ้นแน่นอนนะคะ เอ่อ ราคาตอนนี้เท่าไหร่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนาะแต่ว่าเนี่ยไม่เกินกลางปีเนี่ยจะปรับขึ้นนะคะ เอ่อครูบอกคร่าวๆแล้ว พระเอกสาย dark นะพระเอกสาย dark ยังต้องอยู่ภายใต้กฎเดิมที่ครูพูดไว้ในคลิปที่ชื่อว่าเอ่อความชอบธรรมในนิยายอ่ะ ใครเลวคนนั้นต้องได้รับผิด ใครเลวคนนั้นต้องรับผิดโอเคไหมเดี๋ยวก็มีคนถามประเภทบวชบวชบวชถือว่ารับผิดหรือยังคะไปอ่านไทม์ไลน์ขั้นเทพเลยฉันตอบในนั้นละเอียดถี่ยิบเลย นะคะ แล้วก็ข้อที่สองของพระเอกสาย dark พระเอกสาย dark เนี่ยเป็นพระเอกที่คนอ่านลุ้นว่าเมื่อไหร่วะมันถึงจะรู้ตัวว่ามันเลวเมื่อไหร่วะมันถึงจะรู้ตัวว่าสิ่งที่ทำมามันผิด อ่ะ เนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเอ่อกรณีอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องยังไง คุณก็ต้องคิดว่าคุณจะจบโดยที่พระเอกสำนึกผิด หรือคุณจะจบที่พระเอกก็ยังไม่รู้ตัวก็ยังเลวต่อไป อ่า มันจบได้หลายแบบ ไปเรียนใน เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ขอพูดคร่าวๆพอนะคะ เดี๋ยวก็มีคนถามอีก เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คืออะไร คือรหัสวิชา อ่า ทุกวิชาของครูจะมีรหัสวิชาแล้วก็มีชื่อคลาส เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นรหัสวิชา ชื่อคลาสคือนักเขียนมือทองปั้นตัวละครขั้นเทพนะคะ คุณไปเช็คดูนะ เรื่องของคุณน่ะ ที่คุณบอกไม่มีตัวละครนำอ่ะ คือคุณมีตัวละครที่ต้องมาเล่นบทอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าตัวละครพวกเนี้ย มันไม่มีเป้าหมายหรือเปล่า เป้าหมายมันเลอะเทอะแล้วมันเล่นไปเรื่อยๆ ทำอะไรไปเรื่อยๆหรือเปล่า ถ้าใช่ต้องแก้พล็อตใหม่หมด แสดงว่าคุณไม่มีพล็อต อ่ะ นะคะ คุณต้องยกเครื่องใหม่หมดไปดูซีรีส์การสร้างพล็อตนะ แล้วก็หรือนะ หรือนะ คุณเป็น เอ่อ ตัวละครหลายตัว แต่ละตัวมีเป้าหมายของตัวเองและทำให้มันสำเร็จใช่หรือเปล่า อ่ะ คือจริงๆแล้วอย่างที่ครูบอกว่าตัวละครนำมีหลายแบบใช่ปะใช่ไหมมันมีตัวละครนำประเภทหนึ่ง นะคะ ที่เรียกว่า group group of hero group of protagonist มันคืออะไรคะครู มันคือตัวละครนำแบบกลุ่ม มันมีด้วยเหรอตัวละครนำแบบกลุ่ม อ่ะ คุณฟังนะ คุณฟังดีๆนะ ตัวละครนำแบบกลุ่มเนี่ย มันก็คือตัวละครมันจะมีหลายตัวใช่ไหม อยู่ในกลุ่มเนี้ย และอีกกลุ่มเนี้ย มันมีเป้าหมายร่วมกัน เช่น ใน A ใน B ใน C สามคน ใน A ใน B ใน C เอ่อ มี มีเป้า เป้าหมายร่วมกันก็คือฆ่าเอเลี่ยน ฆ่าเอเลี่ยนอีกแล้ว เออ นั่นแหละ ง่ายดี ใน A ใน B ใน C มีเป้าหมายฆ่าเอเลี่ยนร่วมกัน วิธีการในการสร้างกลุ่มฮีโร่หรือกลุ่ม protagonist ตัวละครนำกลุ่ม คุณจะต้องทำยังไงรู้ป่ะ ใช่เขามีเป้าหมายเดียวกัน แต่เขาจะต้องมีแรงจูงใจหรือแรงสนับสนุนที่ผลักดันเขาอะคนละแบบ นาย A จะไปช่วยน้องสาว เพราะว่าเอเลี่ยนลักพาตัวไป นาย B เนี่ยอยากจะเป็นฮีโร่เขาสักชาติหนึ่งไปเอ่ออะไรนะ พนันกับประธานาธิบดีอเมริกาไว้ว่า ถ้าเขาฆ่าเอเลี่ยนได้ขอนอนทำเนียบขาวคืนหนึ่ง อยากจะนอนทำเนียบขาว ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือไปรู้มาว่าเอเลี่ยนเนี่ยมีความสามารถในการฮิลก็เลยเป็นไงเราจะไปเอาเอเลี่ยนมารักษาคุณแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง คุณแม่หรือเมียดีเมียดีกว่า คุณแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไง ก็แก่แล้วว่าก็ตามกาลนะพระเอกอาจจะคิดอย่างนี้เมียแล้วกัน อ่ะ จะไปเอาเอเลี่ยนมารักษาเมีย คุณก็จะเห็นได้ว่าสามคนนี้มีเป้าหมายร่วมกันคือต้องไปทลายรังเอเลี่ยนใช่ปะใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้ สามคนนี้ต้องมีอะไรแรงจูงใจหรือแรงขับที่แตกต่างกัน ไม่งั้นมันจะเป็นไงวะ มันจะเป็นตัวอะไรที่ทำเหมือนเหมือนกันอะ แต่ละคนอะมันไม่เด่นเลย ถ้ามันไร้แรงขับ ถ้าแรงขับเหมือนกัน สามคนนี้จะไปฆ่าเอเลี่ยนเพื่อพิทักษ์โลก ไม่มีใครคิดอะไรอย่างอื่นเลย นอกจากอยากจะเป็นฮีโร่ คุณจะเห็นได้ว่าถ้าเขาเหมือนกันขนาดนี้นะ เขาจะสูญเสียความโดดเด่น พอเขาสูญเสียความโดดเด่นลงไปอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรคุณรู้ป่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนอาจจะไม่รู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครนำ เขาจะเป็นตัวละครนำอ่ะ มันคนอ่านต้องรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนนี้ เนี่ยมันเรื่องของนาย A เนี่ยมันเรื่องของนาย B เนี่ยมันเรื่องของนาย C เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้คนอ่านรู้สึกอย่างนี้ได้ คุณต้องสร้างแรงจูงใจที่แตกต่าง ใช่เป้าหมายเหมือนกันแต่แรงจูงใจต้องไม่เหมือนกัน แล้วสุดท้ายอ่ะ คุณจะเห็นได้ว่าสามคนนี้มันต้องเดินทาง ร่วมกัน หรือเกื้อกูลกันสนับสนุนกันแต่ผลลัพธ์ตอนจบต้องไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเพราะอะไรว่าเขาเรียกว่าอะไรการพัฒนาของตัวละครหรือว่าผลลัพธ์สุดท้ายอ่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายคือผลทางกายภาพที่อยู่นอกใจ หรือผลในทางด้านจิตใจที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันต้องต่างกันเพราะว่าเขาล้วนแล้วแต่เป็นตัวละครนำในเรื่องของเขาเองในในวิถีของเขาเองอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าผลลัพธ์มันเหมือนกันหมดเลยสามคนอ่ะ คนอ่านก็ไม่รู้สึกว่าเขามีชีวิตของตัวเองนึกออกปะเมื่อเขาไม่มีความมีชีวิตของตัวเองเขาก็เป็นตัวละครนำไม่ได้ ไอ้นี่อยากจะได้น้องคืน ก็คือว่าได้น้องคืนมาสำเร็จ ไอ้นี่อยากจะได้ไปนอนทำเนียบขาว แต่ว่าไม่ได้หรอก ดันไปฆ่าเอ่อเอเลี่ยนตายแล้วแต่ว่าไปเห็นใจอีเมียเอเลี่ยนก็เลยไปแต่งงานกับเอเลี่ยนผู้หญิง แล้วได้ไปอยู่ดาวมันแล้วกลายเป็นว่าตัวมันกลายเป็นประธานาธิบดีของดาว แล้วดาวแล้วก็เป็นยังไงล่ะ <laughs> แล้วก็ได้นอนทำเนียบขาวของดาวนั้น คือไม่ได้นอนทำเนียบขาวอเมริกาแต่ได้นอนทำเนียบขาวของดาวนั้นในฐานะประธานาธิบดีเลยนะคะ และอีคนนี้ก็เป็นไงล่ะปรากฏว่าจะเอาเอเลี่ยนไปช่วยคุณแม่หรือคุณเมีย จะเอาเอเลี่ยนไปช่วยคุณเมีย คุณเมียตายก่อน คุณเมียตายก่อน และอีนี่ก็เลยเป็นไงพอทราบข่าวคุณคุณเมียตาย แล้วเห็นว่าถ้าถ้าตัวเองไม่ตาย อีสองคนนี้จะไม่ประสบความสำเร็จก็เลยยอมสละชีชีพตัวเองตายไปคนนึง ไอ้นี่เมียตาย ตัวเองเลยยอมตาย แต่ในทันใดนั้นน่ะเขาอาจจะต้องรู้อะไรสักอย่างก่อนตาย เช่น เขารู้ว่าเขารู้ว่าการเสียสละตัวเองเพื่อมนุษยชาติอ่ะ มันมีค่ามากกว่าสนใจประโยชน์ส่วนตัวอย่างเงี้ย เขาได้เรียนรู้อะไรใหม่ เขาเกิดการพัฒนา พัฒนาแล้วตายได้ โอเคไหม ทำไมต้องพัฒนาก่อนถึงตายได้ ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็เป็นแค่ตัวประกอบตัวหนึ่งไง มันไม่รู้สึก success อะไรอ่ะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นครูมองว่า arc หรือว่าการพัฒนาของตัวละครเนี่ย เป็นคุณสมบัติของตัวละครนำในกรณีที่ตัวละครนำไม่มีเรื่องทางกายภาพให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นคำถามนะคะที่บอกว่าไม่มีตัวละครนำในนิยายได้หรือเปล่า คุณไปเช็คตัวเอง คุณมีตัวละครนำแต่ตัวละครนำไม่เด่น ไปแก้ครูมีคลิปให้เยอะแยะเลยที่จะแก้ปัญหานี้นะคะ แล หรือว่าคุณมีตัวละครนำแบบกลุ่มอ่าแบบกลุ่มนะคะอันเนี้ยได้แต่ละคนมีเป้าหมายหรือเป้าหมายเดียวกันหรือเป้าหมายที่สนับสนุนกันแล้วก็เดินทางพิชิตอุปสรรคโดยที่แต่ละคนนั้นนะมีปมขัดแย้งภายในภายนอกที่แตกต่างกันแล้วก็มีแรงจูงใจแตกต่างกันแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันด้วยนั่นเองแล้วก็มีแน่นอนผลลัพธ์ที่แตกต่างย่อมหมายถึงการพัฒนาที่แตกต่างหรือว่าผลสำเร็จที่แตกต่างเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังคิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะใครอยากเป็นอะไรให้ได้เป็นในปีนี้นะคะให้มีเงินทองไหลมาเทมาแน่นอนใกล้ตรุษจีนแล้วซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะ